1วันกับการลองใช้ชีวิตในคฤหาสน์หลังละ60 ล้านสัก1วันละกันนะ
ซึ่งลูกเราก็คือนั่งกินไวน์อยู่จ้า
ดูท่ากินต้องแบบเดินซอยเท้าถี่เหมือนในดิสนีย์ด้วยนะ
เราไม่มีเสื้อมาเปลี่ยน
ขี้มูกยังอยู่จมูกอยู่เลยไปสั่งขี้มูกเลย
โรบีไม่เอาจมูกโรบีในน้ำหรอกไปแล้วไปแล้ว อู้เองได้ไหมไม่ได้เลย
เฮ้ยเธอเป็นใครเนี่ยเธอทำอะไรฉันหรือเปล่า
เกินเรื่องไปอีกเลยทำไมตื่นมาแล้วบ้านมันสวยขึ้นล่ะ
ทำไมเธอต้องพูดความจริงขนาดนี้ด้วยวะเรารู้สึกเจ็บยังไงไม่รู้
ตอนนี้เราอยู่ที่แกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดสเตทบางนาไง
ใหญ่บ้านในบ้านอ่ะ
เจ็บไหมเจ็บอีกดอก
เรานะครับขับผ่านเส้นบางนาแล้วก็เห็นว่าโครงการนี้เขามีคลับเฮาส์ที่ใหญ่มากแล้วก็สวยมากด้วยก็เลยขอเข้ามาดูนิดนึง
ถ้าอย่างนั้นคอนเทนต์วันนี้ของเราก็เป็น1วันกับการลองใช้ชีวิตในคฤหาสน์หลังละ60 ล้านสัก1วันละกันนะ
คฤหาสน์หลังละ60 ล้านสัก1วันละกันนะ
เธอได้ยินเสียงอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตรงนั้นป่ะน่ะเสียงลูกเรา
หันหาที่อะไรยักคิ้ว
โอเค
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ชั้น2ครับผมซึ่งลูกเราก็คือนั่งกินไวน์อยู่จ้า
ดูท่ากิน
ส่วนลูกอีกคนนึงผิงไฟอยู่จ้า
ชีวิตนี้คือเหมือนเราอยู่ออกฟอร์ดเขามีห้องนอน4ห้องนอนนะบนชั้น2อะเราไปดูกันไหม
ชีวิต
ครับสิลูก
ก็คือมี master bedroom 2ห้องด้วยกันเมื่อกี้เรานอนอยู่ห้องนึงแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูอีกห้อง
ป่ะเราเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยน location ดีกว่า
เมาแล้วลูกเมาไวน์แล้ว คือแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีแบบ space นี่กว้างมากเลยแล้วก็วิวสวยมากเป็น clubhouse อันนี้เขาเรียกวิว clubhouse ที่รัก
Walk in closet ชุดที่เธอเพิ่งซื้อมาใหม่จากปีนัง
ทำไมต้องซื้อชุดมาจากปีนังวะ
ชุดนี้นี่มันเหมาะกับการที่อยู่บ้านหลังนี้เปลี่ยนซิเปลี่ยนให้ดูหน่อย
ไม่ได้มั้งที่รัก
เดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำดีกว่าว่าห้องน้ำตรงนี้นะก็คือใหญ่มากบีมเป็นคนชอบแช่น้ำในอ่างมากแต่บ้านน่ะไม่มีที่วางอ่าง
แล้วเขาให้แบบ
ทำไมเขาไม่อันนี้
เขามีพรมไงลูก
เช็ดเท้าไงลูก
ใหญ่เบอร์เริ่มมาท่าเลยใหญ่เบอร์เริ่มมาท่าเลยพ่อดูใหญ่กว่าอีกไปดูกัน
อ๋อเหรอมีใหญ่กว่านี้อีกเหรอลูก
ใช่
โอ้โหมันมีห้องน้ำซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง
อ่างใหญ่เบอร์เริ่มมาท่าเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเข้าไปสิอุ้ยนี่ลงได้หมดเลย4คนนะเนี่ยเปิดน้ำแล้วก็ เหมือนกิน
กี้
เปิดไม่ได้ลูก
เปิดน้ำเลยเราต้องเปลี่ยนไปชูว่ายน้ำมาสิ
อ๋อมันมีไม่ได้เอามาละสิ
ห้องลูกสาวแน่นอนอุ้ยเขาทำอะไรกันอยู่ในทีวี
เอ้ยเขาเต้นอะไรนะพี่เต้นตามเขาหน่อยสิ
เราไม่เห็นอะไรไม่รู้มันมีห้องน้ำอยู่ก็ไปชิงช้า
ชิงชัก ลิ้นชักลูก
ไปพวกเรา
กินอะไรอยู่
ฮะ <laughs> เขาบอกให้ทำหน้าเคิมๆโอเค
ดึงหูนิดนึง
เดี๋ยวให้ติปนะเดี๋ยวให้ติป
ให้เท่าไหร่คะ
20 บาท
ไป
โอ้ย20 บาทกลายเป็นการนวดแบบอินเดียไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ่ายไปให้น้องสาวดูเขากำลังทำ
เฮ้ยไม่ได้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 เชิญครับเชิญครับเชิญรับบริการสบายไหม
ดูหน้าเลย
สบายไหมสบายไหมตัดเล็บหน่อยค่ะบริการหน่อย
แต่เดี๋ยวที่นี่จะใช้วิธีแบบโบราณนิดนึงนะคะ
นี่บันไดดูบันไดของเขามันดูแกรนด์มากเลยมันเหมือนแบบว่าคฤหาสน์
ถ้าลื่นลงไปนะจะฮามากเลย
Beauty at the Beach
ต้องแบบเดินซอยเท้าถี่เหมือนในดิสนีย์ด้วยนะ
ทำไมเธอเดินเร็วกว่าเราวะ
เพราะว่าเราเป็นเจ้าหญิงตัวจริง
อ๋อไม่ใช่เธอเดินวงในไงเราเดินวงนอกเราเดินกว้างกว่า
นี่พอเราเข้ามาจากประตูตรงนี้ใช่ไหมเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอโถงที่แบบใหญ่มากซึ่งด้านซ้ายมือของเรานี้เราก็ทำเป็นที่รับแขกได้ ลูกฉันใช้ชีวิตจริงๆจ้ะ
ใส่น้อย
หันมาปากเบี้ยว อันนี้ได้ครูสอนเปียโนมาเป็นผัว อ่ะชายน้อยของฉันวิ่งไปเล่นละโครงการเนี่ยเขาทำไว้เป็นห้องผู้สูงอายุแต่ถ้าท่านใดเนี่ยไม่มีวันที่จะเป็นผู้สูงอายุเด็ดขาดหรือฉันจะอมตะก็คือทำห้องนี้เป็นห้องอื่นๆได้สันทนาการต่างๆห้องคาราโอเกะหรือว่าห้องที่แบบเลี้ยงแขกเหรื่อที่เป็นแบบ secret ขึ้นมาซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาทำเป็นห้องเก็บไวน์
สังเกตดูดีๆเนี่ยแม้แต่ทางลงไปในห้องน้ำเห็นไหมครับเขาก็จะไม่มี step เลยก็คือจะ
ไม่มี step เพราะป้องกันการสะดุดหกล้มหรือว่าเวลาสมมติว่าผู้สูงอายุใช้วีลแชร์เลื่อนเข้าเลื่อนออกอย่างง่ายๆ
ใช่ อ๋อแต่ว่าเขาก็จะมีนี่ไงสมมุติน้ำล้นออกมาก็จะลงตรงนี้ตรงนี้เป็นท่อ่
ใช
ขอเราไปเล่นเต่าแม่น้ำได้ไหม
ใช่
ได้ลูกเดี๋ยวเราจะไปสระว่ายน้ำกันแล้วหนูเอาชุดว่ายน้ำมาหรือเปล่าครับ
หนูแก้ผ้าว่ายน้ำเหรอ
ใช่
ว้ามันจะดีเหรอ
ดีเราว่ายน้ำไปว่ายน้ำคนเดียวได้ไหม
แล้วถ้าหนูจมน้ำล่ะ เพื่อนมาแบบนั่งจิบไวน์คุยงานกันใช่ไหมแล้วก็ชวนชี้ชวนกันออกไป
มีสระว่ายน้ำได้
ได้
ขอเชียร์ให้เราทิ้งว่ายน้ำได้ไหม
ไม่ดีละมั้ง
ดีดีมีว่ายน้ำ
น้องพีแต่น้องพีห้าม
ห้ามลงไปนะลูก
โอเค
ลงนะ เบาๆนะเดี๋ยวเสื้อเปียกนะลูกไม่มีชุดเปลี่ยนนะคะบ้านหลังนี้นะคะเราสามารถควบคุมระบบได้ผ่านแอปพลิเคชันนะคะที่มีชื่อว่ารู้ใจ Home OS นะคะไม่ว่าเราจะออกไปข้างนอกนะแล้วเรามารู้ตัวอีกทีว่าเราลืมปิดไฟตรงไหนก็ตามนะคะเราก็สามารถที่จะสั่งจากแอปพลิเคชันนั้นปิดไฟได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล็อกประตูระบบนิรภัยระบบป้องกันขโมยต่างๆนะก็สามารถที่จะสั่งการผ่านเจ้ารู้ใจ Home OS ได้เช่นเดียวกันนะคะเข้าไปในบ้านดีกว่าในบ้านอากาศดีกว่าเลย
ไปเที่ยวกันดีกว่า
ได้แล้วลูกเข้าบ้านแล้ว
น้องพี่แบบมีเข้าบ้านแล้วนะไม่เราไม่ว่ายน้ำอยู่แล้วลูก
เราไม่ว่ายน้ำแน่นอนลูก
เขาว่าอะไร
เราไม่มีเสื้อมาเปลี่ยน
ขี้มูกยังอยู่จมูกอยู่เลยไปสั่งขี้มูกเลย
โรบีไม่เอาจมูกโรบีในน้ำหรอก โรบีเอาหัวอยู่ข้างบนอยู่แล้วโร เอามืออยู่ในน้ำอยู่แล้วแล้วเราก็เอาขาเราอยู่ในน้ำอยู่แล้ว
นอกจากนี้นะครับบ้านหลังนี้เนี่ยเขายังมีระบบที่เรียกว่า Active Air Quality นะครับผมซึ่งคอยกรองอากาศไว้ให้พวกเราได้มีอากาศสดชื่นภายในบ้านตลอดเวลานะครับคอยตรวจวัด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝุ่นแบคทีเรียเรื่องแบบมลพิษต่างๆนะคะเจ้าตัวนี้เขาก็จะดักจับแล้วก็จะส่งสัญญาณไปที่ตัวแม่ที่อยู่ใต้ฝ้านะให้เขาทำการกรองอากาศในบ้านให้แบบว่าสดชื่นอยู่ตลอดเวลาจ้ะ
ใช่
เบอร์เกอร์ยาคุณพ่อ
รักจังเลยลูกเอาติ๊บไปไหมลูก
เบอร์เกอร์ยาคุณแม่
กินเอง
น้ำพี่
อยากยิ้มแต่เราพี่ตื่นเต้นมากเลยที่เราพี่อยากไปที่เราพี่อยากเอาขาจูน้ำเล่นไปแล้ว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 
ห้องครัวนี้ก็คือดีมาก
นี่มันอยู่ในบ็อกเก็ต
คือถ้าเป็นเราเป็นแม่บ้านนะเราก็สามารถที่จะแบบอยู่ตรงนี้ได้ทั้งวันเลยทำครัวเสร็จปุ๊บเราก็คือมานั่งอ่านหนังสือตรงนี้แล้วก็คอยสอดส่องมีใครเดินผ่านหน้าบ้านเราได้เพราะว่าตรงนี้คือติดกับโซนหน้าบ้านที่จอดรถเราก็จะเห็นเลยว่าผู้ชายกลับมาบ้านแล้วฉันก็จะได้แบบเตรียมตัววิ่งไปรับ
หรือไม่ก็สามีเคยเดินเลยไปบ้าน
เดินเลยฉันก็จะเห็นว่าเธอเดินเลย
ดูพี่ที
ลงไป
โอเคโอเค
พูดเพราะๆสิคะบอกมามีคะช่วยพี่ทีหน่อย
ค่ะ
ช่วยพี่ทีหน่อยค่ะ
ก็ไปเลยค่ะ
พี่ทีอยากจะได้อะไรลูก
ลงไป
อยากลงมาเหรอใครเป็นคนแกล้ง ใครอะเขาชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ป้านุชเหรอ ป้าเอ็มเหรอโอ้ป้าเอ็มแกล้งพี่ทีอย่างงี้น่ารักไหม
ไปเอ็มเหรอ
ไม่น่ารักเรารักไหม รักป้าเอ็มไหม
คุณชายชอบไหมคุณชายชอบไหม
นี่แล้วเธอเห็นอันนู้นไหมบีมกล่องกลมๆขาวๆที่ติดอยู่ตรงฝ้า
อย่าเข้ามานะ
ถ้าสมมติว่าเราเกิดเปิดแก๊สทิ้งไว้หรือมันเริ่มมีควันเนี่ยเขาจะมีการเตือนภัย3ระดับระดับแรกก็คือเป็นสัญญาณเตือนในบ้านหรือถ้าสมมติกรณีที่เราไม่อยู่บ้านเนี่ยเจ้าตัวนี้มันก็จะส่งสัญญาณไปที่มือถือเราในแอปพลิเคชันที่เมื่อกี้ออยบอกไป
โอเค ฮะมันส่งไปบอกเราได้เลยเหรอ
ใช่แล้วเราก็สามารถที่จะคุยกับเจ้าที่ให้เขาช่วยดับไฟได้
เจ้าที่ติดจุเอียง
และการเตือนภัยระดับ3ก็คือนางจะส่งสัญญาณไปที่ป้อมรปภนะคะคุณรปภนั้นก็จะเข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ทุกอย่างอย่างรวดเร็วให้เรานั่นเอง
เราว่าพึ่งคนดีกว่าที่รักอย่าพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยพึ่งคนน่าจะเชื่อถือได้มากสุดอันนี้ก็เป็นโรงรถกาลาดซึ่งรองรับรถได้กี่คันเนี่ย5คันและแน่นอนนะครับสำหรับบ้านยุคใหม่นะครับก็ต้องมีจุดชาร์จรถไฟฟ้าและไม่ต้องกลัวว่าจะเปลืองไฟนะครับเพราะว่าที่นี่เขามี solar roof ให้ด้วยช่วยประหยัดไฟในบ้านในช่วงเวลากลางวันนะครับเยี่ยมไปเลย EV Charger Support
รู้สึกโอ่อ่ามากเลยอะกับการที่ได้เดินออกมาจากบ้านราคาหลังละ60 ล้านอะเราจะต้องไปต่อเพราะว่าเราอยากจะไปดูคลับเฮาส์ของเขากระเบื้องสระว่ายน้ำเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนด้วยนะ
โอ้มีที่
นี่มีที่พัตต์กอล์ฟด้วย
แดดเริ่มร้อนแล้วลูก เราไปคิดลุง
ก่อนลูก
ขับเฮาเขามีเก้าอี้สำหรับ
คนแก่ พิธีมาขึ้นมาจงมือแบบนี้ขึ้นไปนำแซงพ่อดีกว่าค่ะ
แซงกันไปหมดเลย เฮ้ย รอด้วย โอ้ my god
เมื่อกี้พิธีตลกมากเลย มันวิ่งเข้ามามันจะขึ้นนู้นใช่ไหมแล้วมันลื่นล้มเพราะ
กระโดด
เจ็บแล้วก็เข้าไปโอบ แล้วก็วิ่งขึ้นไป
กระโดดมาใส่มาบ้าว้า
ที่นี่เนี่ยนะเขามี theater room
ฮะ
Theater room ถือว่าเป็น theater room แห่งแรกของ SCASSET เลย
ว้าว โอ้โห อยู่ในโรงหนังเลย
แต่เราเป็นบ้าบอได้ไหม
เป็นบ้านอะไรนะครับ ขอเป็นบ้านบอลเหรอ
เราไปบ้าบอได้
พิธีลงตัวแล้ว ชอบดูกังฟูแพนด้าเหรอ Clubhouse ของที่นี่เนี่ยนะคะ นอกจากเขาจะมีสระว่ายน้ำระบบเรือนะคะ มีห้องฟิตเนส มีห้อง theater room นะคะ มี kids room นะคะ และเขาก็ยังมี business lounge ด้วยนะคะ ครับระวังตกใส่เท้านะลูก หรือว่าจะทำงานแบบจริงๆจังๆนะคะ ที่นี่เขาก็มี co-working space ด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะมาทำงานกันได้เลยนะคะ เหมาะกับยุคเศรษฐกิจสมัยนี้มากๆ เพราะว่าคนจะชอบทำงานอยู่บ้าน หรือว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์นะ ฉะนั้น co-working space นี่คือแบบดีมากๆค่ะ
เขาเป็นแค่วัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง จนวันหนึ่งชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปเลย เพราะว่าเขาถูกอะไรกัดนะ
แบบหม่อมแบบหม่อม
แมงมอม <laughs> แมงมอม
แมงมอมเขาถูกแมงมอมกัด เขาโดนกัดแล้วเขาก็หลับตาปุ๊บอย่างเงี้ย แล้วเขาก็กลายเป็นสไปเดอร์แมนไปเลยไหนลองหลับตาสิ 1 2 3 ทุกคนหลับตา
พี่ทีชอบกับน้องพี่ชอบบ้านหลังนี้ไหม
ชอบ
ชอบตรงไหนลูก
ถ้าตัวนี้แล้วมันก็กลายเป็นสไปเดอร์แมน
ชอบตรงนี้ ห้องนอนเขาใหญ่ไหม
ใช่ หนูชอบอะไรที่สุดเนี่ยวันนี้ที่มา
บอลแต่วันนี้เราพี่ไม่ได้ว่ายน้ำ
อ๋อก็เราไม่ได้เตรียมชุดมาไงลูก
เราไม่ได้เตรียมชุดมา
โครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดนะคะ เขาไม่ได้มีโครงการแบบนี้นะคะ ที่เฉพาะบางนาเท่านั้นนะคะ เขายังมีหลาย location อีกเพียบเลยนะคะ อย่างโซนราชพฤกษ์นะคะ รามอินทราแล้วก็กรุงเทพกรีฑาก็มีนะคะและโครงการของเขานะคะ
อ่านเลย
มีให้เลือกถึง 3 ซีรีส์เลยนะคะ มีทั้งแบบ 2 ชั้นแบบ 3 ชั้นด้วยค่ะ
อย่างที่เราอยู่ตอนนี้นะครับก็มีชื่อว่าแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดสเตทบางนาครับซึ่งทำเลที่นี่นะครับก็ใกล้ทั้งไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะครับที่ขึ้นชื่อดังมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังใกล้กับโรงพยาบาลหลายๆโรงด้วยครับก็เรียกว่าอุ่นใจทั้งเด็กทั้งผู้สูงอายุเลยครับผม
และแถมตรงนี้นะคะ เส้นทางเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปทางตะวันออกจะไปทางไหนก็แล้วแต่นะจะเข้าเมืองนะคะ ก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีทั้งทางด่วน มีทั้งทางพิเศษต่างๆนะคะ คือตรงนี้เรียกว่าเป็นทำเลทองเลยทีเดียวค่ะ และเดี๋ยวเราจบจากตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะไปเมกะบางนาสักหน่อยดีกว่า เพราะว่าจากตรงนี้ไปเมกะบางนานะคะเขาใกล้เหมือนดีดนิ้วเลยประมาณ10 นาทีเท่านั้นเองก็ถึงแล้วค่ะ
โอ้ย10 นาทีอะไรที่รัก5 นาทีก็ถึง
ก็จริงถ้ารถไม่ติดนะ
เราสามารถนัดเข้าดูโครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดนะครับหรือว่าดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามเว็บไซต์ข้างล่างนี้เลยนะหรือว่าติดต่อได้ทางโทรศัพท์เบอร์ 1749 ครับผม
ตึงตึงตึง
เราไม่ตื่นแล้ว
ไม่ตื่นเร็วจังเลยล่ะ
เรามาเล่นกันต่อไหม
ไม่เล่นแล้วนอนแล้วลูก